สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับอ้อมอีกแล้ว วันนี้อ้อมมาพร้อมกับของเล่นใหม่ค่ะทุกคนนี่ตัวนี้เลย วันนี้อ้อมมาพร้อมกับ Dyson Omni-glide นะคะทุกคนอ้อมมาได้เครื่องนี้มา 2 เดือนแล้ว ลองใช้ไปได้เดือนนิดๆแล้ว วันนี้ทำความสะอาดตัวเครื่องเรียบร้อย ตั้งใจจะมารีวิวให้ทุกคนฟัง แต่ว่ารีวิวเฉยๆก็คิดว่ามันอาจจะเฉยๆไง วันนี้ก็เลยโอเคเอาเครื่องที่คอนโดมารีวิวให้ทุกคนฟังเปรียบเทียบกันด้วยว่าระหว่าง Dyson Omni-glide กับตัว Dyson V8 อะตัวไหนจะน่าใช้กว่ากัน ราคาสมเหตุสมผลมากกว่ากันเนาะถามว่าทำไมอ้อมถึงเอา Dyson Omni-glide มาเปรียบเทียบกับ V8 ทำไมไม่เปรียบเทียบรุ่นใหม่อย่าง V12 หรือว่า V11 อะไรพวกนั้นเขา คืออ้อมมองว่ามันผิดฝาผิดตัวทุกคน คือถ้าเกิดว่าเราไปเปรียบเทียบตัวท็อปอย่าง V11 V12 คือมันท็อปแบบตอนนี้คือ V12 มันสูงสุดของห่วงโซ่อาหารวงการเครื่องดูดฝุ่นแล้วอะมันก็เลยคิดว่ามันจะใจร้ายกับตัว Omni-glide เกินไปไหมอะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว V8 กับตัว Omni-glide อะอ้อมมองว่าสเปคเขาใกล้ๆกันราคาก็ใกล้ๆกัน ตัว Omni-glide นะคะ เปิดตัวออกมาราคา 15,900 บาท ส่วนตัว V8 ตอนนี้เขาขายอยู่ที่ 14,900 บาท ก็เลยคิดว่ามันถ้าต่อยมวยมันก็เหมือนกับน้ำหนักรุ่นเดียวกันนะ มันเอามาชนกันได้ ก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังวันนี้ แต่ก่อนที่จะไปเปรียบเทียบกันเอาตัว Omni-glide ก่อนนะทุกคน ตัว Omni-glide เนี่ยค่ะเขาออกมาแก้บั๊กเรื่องน้ำหนัก แก้บั๊กเรื่องแบบเวลาคนที่มีพื้นที่ไม่เยอะเนาะแล้วมันจัดเก็บยากอะไรแบบนี้ หรือว่าคนที่มีพื้นที่ไม่เยอะแล้วแบบของเยอะเฟอร์นิเจอร์เยอะเวลาแบบไปดูดตามซอกตามซอยอย่างเงี้ยมันลำบากตัว Omni-glide อันเนี้ยตอบโจทย์มากๆเขาออกมาเพื่อสิ่งนั้นเลย ทีนี้สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาหลักๆเลยนะคะ ปกติแล้วเราใช้เครื่องดูดฝุ่นมันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยทุกคนกด แค่ใช้งานกดค้างไว้แล้วก็เอานิ้วออกเพื่อถอนใช้งาน แต่ว่าตัว Omni-glide ไม่เหมือนกัน อันนี้คือเขาออกแบบมาให้มันสะดวกในการใช้งานมากขึ้น คือเรากดปุ่มเปิดตรงนี้ เข้าปุ่มแม็กก็ตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มปิดตรงนี้ คือเราสามารถแบบ มันสามารถ hands-free ได้ทุกคน ทุกคนเปิดค้างไว้แล้วทุกคนจะใช้ท่าไหนในการดูดก็ได้ อะไรแบบนี้คือมันสามารถแบบ ใช้มือยังไงก็ได้ แล้วเวลาดูดเสร็จก็มากดปุ่มปิดตรงนี้ มันก็ง่ายดี คือมือเราไม่ต้องค้างไว้ เวลาดูดนานๆนิ้วไม่ต้องล็อกนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้เขาออกแบบมาให้ถอดแบตได้ค่ะทุกคน นี่คือเราสามารถซื้อแบตเป็นอะไหล่เสริมได้ อันนี้ก็คือมาแก้ bug ที่ว่าเวลาเครื่องดูดฝุ่นเนาะเราดูดไม่เสร็จแล้วแบตมันหมด แล้วพอมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายเราต้องไปเสียบชาร์จไว้ แล้วเราเสียบปลั๊กไปใช้ไปไม่ได้ ในเมื่อเสียบปลั๊กไปใช้ไปไม่ได้ แล้วก็ถอดแต่แบตเนี่ย นี่ถอดแต่แบตนี้ แล้วก็สามารถไปเสียบชาร์จตรงรูนี้ได้ค้างไว้แล้วก็เอาแบตใหม่มา แล้วเราก็ใช้งานได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ ก็ตัวเครื่องเล็กแต่ก็ถอดแบตได้ มันก็จะช่วยแก้เรื่องว่าแบตเขาต้องเล็กลงอะไรแบบนี้เนาะโอเค ทีนี้เวลาเราซื้อ OmniGlide มาค่ะอุปกรณ์ที่เขาให้มา เขาจะมีหัว อันนี้มันก็เป็นจุดเด่นของเขาเป็นจุดขายอีกอันหนึ่งของ OmniGlide คือเป็นหัว เรียกว่าหัว True Fluffy ปกติแล้วเราจะใช้หัว Fluffy ใช่ไหมที่ดูดของใหญ่ได้แบบได้ work มากๆ อ้อมเคยทำรีวิวแล้วตอน Dyson D11 ทุกคนไอหัว Fluffy เนี่ยมันจะทำสามารถพอตรงเนี้ยมันไม่ได้กั้นลงมา มันเหมาะสำหรับพื้นแข็งนะคะเรื่อง remark ก่อน เวลาเรามีของชิ้นใหญ่มา คือใหญ่ถ้าใหญ่ไม่เกินตรงเนี้ยมันสามารถดูดไปได้หมดเลย แต่ตัวหัว True Fluffy อ่ะคือ Fluffy เดียวไม่พอ มัน True Fluffy คือถ้าตรงเนี้ยเก็บไม่หมด ตรงเนี้ยมาเก็บให้ต่ออีกที่สำคัญก็คือมันหมุนได้ค่ะทุกคน คือมันสามารถหมุนได้แบบ 360 องศาเลยอะทุกคนสามารถดูดไปซอกไปซอยไหนก็ได้ ทุกคนสามารถแบบแยงเข้าไปใต้เตียงแล้วก็ดูดแบบขาใต้เตียงโดยที่ไม่ต้องย้ายทิศทางทุกคนเข้าใจไหมถ้าเกิดนึกภาพเวลาเราดูดใต้เตียง เราต้องเดินไปประมาณ 3 ทิศเป็นอย่างต่ำเพื่อดูดตรงนี้บ้าง แล้วก็แหยกเข้าไปตรงนี้บ้าง แล้วก็ถึงตรงนี้บ้าง ตัว OmniGlide ไม่ต้องค่ะทุกคนตัว OmniGlide ทุกคนอยู่ตรงทิศเดียวแล้วก็ปาดตัวเครื่องดูดฝุ่นให้มันไปได้ 360 องศา มันก็สะดวกมากๆ ส่วนอย่างอื่นที่ได้มา อันนี้อ่ะมันจะหน้าตาไม่คุ้นตา อันนี้เขาเขียนว่าเป็นหัวดูดโต๊ะโดยเฉพาะ หัวดูดโต๊ะ เพราะว่าหมายความว่าเวลาทุกคนดูดนะ สมมติกดเปิด มันสามารถดูดแบบนี้ได้เลย ไม่งั้นถ้าเป็นเครื่องเก่าทุกคนต้องถืออย่างนี้ แล้วทุกคนก็ดูดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะเมื่อยมือใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะไม่เมื่อยมือคือทุกคนแค่นี้ไง เป็นหัวดูดโต๊ะ อ้อมเข้าใจว่าเป็นหัวใหม่ที่ออกมานะ เพราะว่าอ้อมใช้ Dyson หลายรุ่นมากๆ อันเนี้ยไม่เคยเห็นเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหัว 2 in 1 เหมือนเดิมค่ะ ก็คือถูหัวแข็ง ถูพื้นที่นิ่ม หัวนิ่ม ถูพื้นที่แข็ง เขาก็ออกแบบมาให้เป็น 2 in 1 สามารถแบบเลื่อนปื๊ดเลื่อนปัดออกเนี่ยถอดเข้าถอดออกอะไรแบบนี้ได้ ตัวนี้เป็นข้อต่อให้มันยาวขึ้น ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละ แล้วก็ต่อหัวดูดโต๊ะต่ออะไรไปต่อดูดจากใยอะไรไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้มันเป็นหัวมอเตอร์เล็กอ้อมไม่มั่นใจว่าคนทั่วไปเขาใช้ดูดอะไร แต่อ้อมชอบใช้ตัวนี้มากๆในการดูดแบบดูดโซฟาผ้านะ ดูดเตียง ดูดหมอน ดูดผ้าห่ม ดูดผ้านวม ดูดพรมอะไรพวกนี้ อันนี้อ้อมชอบใช้มากๆ ดูดตุ๊กตา เพราะอ้อมรู้สึกว่ามันแบบมันวูดแบบดีมากๆอะแต่ว่าจริงๆแล้วของ Dyson เขามีหัวดูดเตียงอีกอันหนึ่งที่มันเป็นสามเหลี่ยมโอเค มาต่อกันที่คุณลักษณะอื่นๆ ซึ่งอ้อมจะเปรียบเทียบไปพร้อมกับตัว V8 เลยนะคะ เรื่องแรกเลย จุดเด่นของเขาก็คือน้ำหนักเบา ทีนี้พอมาเทียบกับ V8 เบาลงเยอะไหมก็พอสมควรถ้าสำหรับมือคนถือ ตัว OmniGlide เนี่ยค่ะ น้ำหนักมันประมาณ 1.9 กิโลกรัม ส่วนตัว Dyson V8 น่ะน้ำหนักมันอยู่ที่ประมาณ 2.15 กิโลกรัม มันก็หายไปประมาณ 20.3 หรอประมาณนี้ แต่ว่าความรู้สึกเวลาถืออะมันเบาขึ้นเยอะนะ มันไม่ได้นิดเดียวนะ ก็ขึ้นก็เยอะเหมือนกันก็ 0.3 กิโล ก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน เอาจริงๆเนี่ยอ้อมสามารถแบบอะไรแบบนี้ได้เลยอะ ในนี้คือเขาให้มาแล้วนะ อ้อมไม่กลัวลงแตก คุณลักษณะที่เป็นจุดเด่นจุดขายอีกอย่างหนึ่งของ OmniGlide นะคะ ก็คือเรื่องเครื่องเขามันเล็กเล็กมาก นอกจากน้ำหนักเบาแล้วก็คือว่ามันจัดเก็บง่ายสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ทีเนี้ยจะเล็กแค่ไหน ใครจะนึกภาพออกได้ยังไง ถ้าเป็นแฟนๆ Dyson อยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีเครื่อง V8 เคยจับเคยสัมผัสอะไรเงี้ย เรามาเทียบกับตัวนี้ให้ดูกัน ก็คือเครื่องเล็กในที่นี้ก็คือความกว้าง เอาเริ่มจากความกว้างก่อน อ้อเข้าใจว่าเขาวัดตามตรงนี้เนาะ เพราะว่าเป็นจุดที่กว้างที่สุดของเครื่อง ตัวความกว้างของV8 เนี่ยมันอยู่ที่ 250 มิลลิเมตร ส่วนตัวความกว้างของ OmniGlide นะคะ ความกว้างมากสุดเขาอยู่ที่ 208 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นตัว OmniGlide เนี่ยค่ะ พอมันกว้างน้อยกว่าเขาก็กลัวเก็บฝุ่นได้น้อยกว่า เขาก็เลยทำหัวออกมาเป็น Too Fluffy เพื่อความดูดที่แบบแม่นยำมากขึ้นเนาะ ตัวความสูงถ้าทุกคนต่อตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม ต่อเขานี่ต่อแล้วก็ต่อตัวยาวเข้าไปอีกความสูงสูงสุดของตัว OmniGlide อะค่ะ จะอยู่ถึง 1,077 มิลลิเมตรอย่างที่บอกไป ซึ่ง 1,077 มิลลิเมตรทุกคนคิดดูว่าทุกคนอยู่ตรงเนี้ย แล้วทุกคนสามารถแบบดูดไปจนถึงสุดล่าฟ้าเขียวอะทุกคนดูดไปเนี่ยอ้อมแตะถึงกล้องเลยนะ <laughs> มันยาวมากทุกคนมันยาวมากจริงๆ มันก็สะดวกมากขึ้น อย่างที่อ้อมบอกไปว่าเราดูดเตียงอะเราอยู่แค่หนึ่งทิศอะเราสามารถดูดเตียงไปได้แบบตั้งแต่ปลายเตียงไปจนถึงหัวเตียงไปจนถึงมุมหัวเตียงดูดไปทะลุกำแพงไปถึงห้องข้างๆได้เลยอะไรแบบนั้นเนาะความเล็กตัว Dyson OmniGlide ชนะกินขาดน้ำหนักกินขาด พลังดูดอ้อมมองว่าคล้ายๆกันทุกคนมันสูงสุด 115 AW ทุกคนลองฟังเสียงดูก็ได้ อันนี้คืออ้อมจะเปิดแบบไม่ max นะคะทุกคนตัว OmniGlide ก่อน ตัว Dyson นะ เสียงใกล้กันเลย แล้วเดี๋ยวอ้อมจะลองเปิดแบบ max ให้ดู เนี่ยจริงๆ พลังดูดเขาใกล้ๆกันเลยทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้อ้อมมองว่าเสมอ แค่ตัว OmniGlide อ่ะมันถูกพัฒนาออกมาแก้ bug ต่างๆ ในเรื่องของแบบน้ำหนักอะไรพวกนี้ แต่ว่าจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องถอดแบตได้ใช่ไหมคะ ถามว่าทำไมเขาถึงทำให้ถอดแบตได้ขึ้นมา เพราะว่าตัว OmniGlide เนี่ยเครื่องมันเล็กลงแบตมันจำเป็นต้องเล็กลงทีเนี้ยการชาร์จแบต1ครั้งนะคะ ตัว OmniGlide จะใช้เวลาชาร์จแบตประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่ง 3 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราใช้งานต่อเนื่องได้นานสูงสุด 20 นาที 20 นาทีของ Dyson หมายความว่าถ้าเราใช้งานโหมด Eco โหมดทั่วไปไม่ได้เปิด Max อะมันสามารถใช้งานได้ 20 นาที แต่ถ้าเราเปิดปุ่ม Max ปุ๊บทุกคนรู้กันว่าไม่ถึง 10 นาทีแน่นอนดังนั้นมันดูดได้ มันดูดได้ระยะสั้นน่ะ คือ 1 เลยอะเราอาจจะต้องมาแก้ bug ตรงนี้ด้วยตัวเองก็คือการซื้อแบต 2 เลยก็คือถ้าเกิดเราไม่ซื้อแบตนะทุกคน มันก็จะเกิดการหงุดหงิดนิดหน่อย เพราะฉะนั้นตัวเครื่องนี้ถ้าเราไม่มีแบตเปลี่ยน มันอาจจะเหมาะเฉพาะคนที่มีพื้นที่เล็ก คือคนที่อยู่แบบอยู่คอนโด หรือว่าคนที่อยู่บ้านแต่ว่าจริงๆอ้อมเคยเห็นหลายบ้านนะ ก็คือ 1 ชั้นเครื่องดูดฝุ่น 1 เครื่อง 2 ชั้น 2 เครื่องดูดฝุ่นอีกเครื่องหนึ่งชั้น 3 เครื่องดูดฝุ่นอีกเครื่องหนึ่งตัวนี้ก็น่าจะเหมาะ แต่ถ้าเกิดคนที่ใช้แบบอยู่บ้านด้วยหรืออยู่ทาวน์โฮมด้วย แต่ว่าใช้เครื่องเดียวอ่ะดูดทั้งบ้านเสร็จทีเดียวอ่ะอันนี้ก็จะหัวเสียนิดหน่อยต้องไปซื้อแบตเพิ่มเอาเนาะสำหรับตัว V8 มันจะดูดได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 40 นาทีค่ะทุกคน 40 นาทีหมายความว่าถ้าเราเปิดปุ่มธรรมดาไม่ max มันจะดูดได้ 40 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่ง V8 เนี่ยจะใช้เวลาชาร์จประมาณ 5 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราเปิดปุ่ม max ปุ๊บมันก็จะอยู่ได้ประมาณอ้อมเคยลองดูก็ 10 นาทีกว่าๆเกือบๆ20 นาทีอยู่นะ เพราะฉะนั้นตัว V8 อาจจะชนะเรื่องความแบตอึด แต่ว่าเขาก็ถอดแบตไม่ได้ ถ้าเกิดทุกคนดูด 40 นาที มันไม่พอ มันไม่ทันใจ ก็ต้องรออยู่ดี <laughs> โอเค ถ้าเป็นอ้อมนะ ในหัวข้อนี้คืออ้อมขอเลือก OmniGlide เพราะว่าอ้อมซื้อแบตอะไรมาเปลี่ยนได้ทุกคน คิดว่ามันสะดวกสบายมากกว่า เพราะว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ทำให้อ้อมหัวเสียเหมือนกัน OmniGlide กับ V8 นะทุกคนข้อแตกต่างของเขาหลักๆอ่ะมันก็คือจะประมาณนี้ 1 ก็คือเรื่องของน้ำหนัก 2 ก็คือเรื่องของไซส์ 3 ก็คือเรื่องของราคาที่มันโอ้มันใกล้กันมากๆนะห่างกัน 1,000 บาท 4 ก็คือเรื่องของการถอดแบต แล้วก็ 5 ก็คือเรื่องของระยะเวลาการใช้งาน 6 ก็คือเรื่องของระยะเวลาการชาร์จแบตนะทุกคน ข้อแตกต่างของเขาที่ต้องพิจารณาอ้อมว่าหลักๆสำคัญเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักและพื้นที่ แล้วก็ระยะเวลาการใช้งานที่ทุกคนต้อง concern ว่ามันเหมาะหรือมันไม่เหมาะ แต่ส่วนตัวที่เพิ่มมาที่เขาพัฒนามานะคะทุกคนก็คือไอตัวระบบกรองของตัว Dyson OmniGlide เนี่ยมันกรองได้ถึง 5 ชั้น อนุภาค ถ้าเป็นตัว V8 ดูดฝุ่นขนาด 0.3 ไมครอนเนี่ยได้ 99.97% ส่วนตัว OmniGlide เนี้ยดูดฝุ่นขนาด 0.3 ไมครอนเนี่ยได้ 99.99% มันก็จะทำให้อนุภาคการกรองเนี่ยละเอียดกว่า ระบบไซโคลนเป็น 8 จุด แล้วก็สามารถแบบหัวหมุนได้ทำความสะอาดง่ายทำความสะอาดง่ายในที่นี้คือทุกคนสามารถแบบถอดออกมาทำความสะอาดได้แบบทุกส่วนของทุกชิ้นส่วนของเขาเลยอะทุกคนเนี่ยมันสามารถถอดได้ กระจุยกระจายมาเช็ดทำความสะอาดได้ แต่ว่าทุกคนที่ใช้ Dyson อาจจะรู้อยู่แล้ว อ้อมต้อง remark นิดนึงนะคะว่ามอเตอร์ทุกมอเตอร์ของ Dyson ทุกชิ้นไม่สามารถโดนน้ำได้ แม้แต่นิดเดียวก็โดนไม่ได้ รวมถึงหัวดูดด้วยเพราะว่าหัวดูดเขามีมอเตอร์อยู่เนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังถามว่าเมื่อเปรียบเทียบเสร็จแล้ววันนี้อ้อมเลือกใช้อะไรถ้าอ้อมต้องซื้ออ้อมเลือก OmniGlide ค่ะเพราะว่ามันเบากว่ามันเล็กกว่า แล้วมันก็สามารถใช้งานได้นานกว่าสำหรับอ้อม 20 นาทีก็จริง แต่ถ้าอ้อมมีแบต 3 ก้อนมันก็แปลว่า 60 นาทีใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ้อมเลือก OmniGlide ค่ะ แมตช์นี้อ้อมให้ OmniGlide ชนะ ในวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อ้อมคิดว่าคนที่กำลังหาไอเดียหรือว่ากำลังหาข้อมูลว่ากำลังแบบจะซื้อเครื่องดูดฝุ่นสักเครื่องหนึ่งสนใจ Dyson แต่จะซื้อรุ่นไหนดี ที่ราคาไม่สูงจนเกินไป ถ้าเกิดสนใจตัวท็อปอ้อมก็แนะนำเป็น V11 V12 เนาะสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดใครงบน้อยลงมาหน่อยเงี้ย อันนี้อ้อมแนะนำตัว OmniGlide เนาะอาจจะต้องเพิ่มงบในการซื้อแบตเพิ่มนิดนึง ซึ่งอ้อมไม่ได้เช็คมาว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่า อ้อมเลือก OmniGlide ค่ะ อ้อมไปแล้วนะคะทุกคน ยังไงขอบคุณมากๆ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามอ้อมไว้ฝากกดติดตามไว้ได้นะคะอ้อมไปแล้ว